รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางชวนชมต้นใหญ่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการนำดินออกจากราก จะด้วยการล้างหรือไม่ล้างก็ได้ จากนั้นก็ตัดแต่งราก รากไหนพุ่งไปในทิศทางขัดกัน ไม่ดำดิ่งลงดิน หรือพุ่งมาหาขอบกระถาง หรือสั้นยาวไม่เท่ากันก็ตัดออก
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ทำไม้วันนี้มองไปอีกหลายปีข้างหน้าครับ อย่าให้มีรากเยอะจนแน่น อึดอัด ไม่โปร่ง มองดูแล้วไม่มีมิติ
กสิกรรมจึงประจักษ์เป็นหลักมั่น
มาถึงขั้นตอนการปลูก และจัดแต่งราก ก็รองก้นกระถางด้วยใบไม้ หรือมะพร้าวสับ ปูนดินสูงๆ เอาต้นชวนชม คล่อมลงไป ยึดรากแก้วของเขาไว้ก่อน จากนั้นก็ไล่ฝัง ถมรากอื่นๆ ให้อยู่ห่างขอบกระถางโดยรอบเท่ากัน แค่นี้ชวนชมของท่านก็จะมีหน้าตาดีขึ้นแล้วล่ะครับ
เรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม